ประกันน้ำท่วมทำแล้วคุ้มครองทันทีดูที่นี่เลยครับ 724team.com เนาะแล้วก็มาคลิกที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยครับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแบบนี้นะครับ เขาจะเปิดมานะครับ เลือกอันแรกนี่ได้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นประกันออนไลน์นะครับ สามารถเลือกได้นะทำแล้วคุ้มครองทันทีเลย ก็จะมีของวิริยะประกันภัยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้ตรงปุ่มนี้นะครับ นี่คลิกเข้าไปเลยนะ จะเป็นประกันออนไลน์นะครับ เลือกจังหวัดเลือกเขตของตัวเองนะครับ แล้วก็ดูว่าสามารถทำได้ไหม นี่เห็นไหมครับ ภัยน้ำท่วมนะครับ คุ้มครองทันทีนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่าไม่รู้พรุ่งนี้จะตกอีกหรือเปล่านะครับ ที่บ้านผมเองก็ท่วมนะครับ ก็ต้องมานั่งเช็ดกันตอนเช้านะ ยังดีนะครับที่ยังไม่มีอะไรเสียหายนะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าทำก็กดซื้อเลยไปแบบนี้นะครับ เลือกจังหวัดนะครับ กรุงเทพนะ เลือกเขต ผมอยู่สะพานสูงนะครับ สะพานสูงนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็บ้านที่เป็นคอนกรีตนะครับ สามารถทำได้เนาะ แบบนี้นะครับ คอนกรีตก็คือสามารถมีคอนกรีต 80% นะครับ นี่ตรงนี้สามารถทำได้ก็กดซื้อเลยไปเลยนะครับ แบบนี้ เขาจะให้เราทำการกรอกข้อมูลนะครับ แต่ก่อนนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของตัวความคุ้มครองต่างๆ มาให้เราอ่านก่อนนะครับ เนี่ยภัยคุ้มครองน้ำท่วม คุ้มครองทันทีนะครับ 100,000 นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับ ถ้าใครต้องการทำก็อัปโหลดทะเบียนบ้าน ถ่ายรูปอัปโหลดทะเบียนบ้านไปได้เลยนะ สถานะก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ เฉพาะเจ้าบ้านเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้เนาะ แล้วก็เนี่ยมีตัวรายละเอียดนะครับ ใครที่เช่าอยู่นะ ก็สามารถให้เจ้าบ้านทำได้นะครับ เพราะว่าทรัพย์สินเป็นของเรานะครับ แต่ถ้าเช่าเขาอยู่เนี่ยก็ให้เขาทำแต่เราออกเองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันมีความเสียหายนะครับ เนี่ยกรอกรายละเอียดนะครับต่างๆเนาะ ปกติแล้วนะครับกรมธรรม์เนี่ยจะจัดส่งให้เรานะครับทางอีเมลนะ ภายในไม่เกิน 5 วันนะ หรือว่าถ้าในกรณีต้องการรับทางไปรษณีย์ก็สามารถทำได้นะ เพิ่มค่าจัดส่ง 20 บาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ แต่ว่าเป็นเว็บที่เขารับทำประกันอยู่นะ ถ้าใครหาอยู่นะครับ ในส่วนของตัวประกันน้ำท่วมนะ ผมว่า <laughs> อันนี้ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง URL ไว้ให้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ 724team.com นะครับ แล้วก็กดหาจากตรงนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตไปเช็ดบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ